หมดสิโอ้
นะ
ก็กินเหลือ
เฮ้ย ป้าน แหมนี่หายไปตั้งนานน่ะข้าคิดว่าเองปล่อยนางหวานไปแล้วด้วยรู้เปล่า
หืม คืนฉันปล่อยพี่หวานให้หนีไปอ่ะ พี่แก้วได้เล่นงานฉันตาย หรือว่าไม่เป็นไรจ้ะพี่แก้ว
เล่นปะ
คอยปล่อยอีหวานนะ ตาย
โอ้ยนางแป้นมันพูดเล่นนะแก้ว เมื่อกี้ข้ากับนางแป้นนะยังคุมตัวมันเข้าส้วมอยู่เลย
แต่เอ๊ ฉันว่ามันแปลกๆนะพี่
เฮ้ยทำไมวะ หรือว่า มันขี้มันเยี่ยวไม่เหมือนคนธรรมดาเขาอะ
พี่ศิลป์เนี่ยคิดอะไรอย่างนี้วะ
เออ
ที่ฉันว่าแปลกเนี่ย กก็ไม่สังเกตเหรอ ไฝก็หายไปไหนอ่ะ
เออว่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนางหวานนะมันมีไฝที่ริมฝีปากมันถึงด่าเก่งชะมัดเลยไง
เออ
เออวะ
ยังมีนะยังมีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฟันเลี่ยมทองในปากอ่ะ ก็หายไปด้วย
อะไรนะ มันทองหายไปไหนอะฮะ
ไม่รู้ เจ็บ
แมงดาตัวไหนเอาไปฮะ แล้วฟันทองในปากมึงมันอยู่ไหนฮะ
บอกว่าฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆ
แล้วไฟมึงอะ ไฟที่ปากมึงหายไปไหน
โถเอ้ยแก้วจ๋าที่กรุงเทพอะนะไอ้ฝายไอ้ฝีไอ้ขี้แมลงหวีขี้แมลงวันอะนะหมอเขาออกได้ทั้งนั้นละจ้า
นี่มึงลงทุนกับขายฟันทองไปตัดไฟทิ้งเฉยเลย ฮะ
ไม่ ไม่ใช่ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเจ้าโอ้ยโอ้ย เตะหักยังกับช้างถีบเนี่ย หรือหวานก็ตาย เนี่ย
เออ เบื่อว่ะ เย็นแล้วไปเตรียมตัวออกเรือดีกว่า อ๋อใจ
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่เดินคนละทางคาแล้วใช่ไหม
ต้องมาย่อเย้ยกับวัว พี่แก้วของข้ากลับมาแล้วอ่ะไม่อดตายอ่ะ ออกเรือพี่แก้วอ่ะได้มา
<laughs> กลัวคืนนี้พี่แก้วจะไม่ออกเรือสิวะ <laughs> ได้เมียกลับมาใหม่ๆอย่างเงี้ย
ปิ้วปิ้ว เอาเถอะปิ้วปิ้วไอ้ส้นตีน
เฮ้ย งั้นข้าไปด้วยดีกว่าอยู่นี่เดี๋ยวติดเชื้อผู้ดีกรุงเทพมันใจ
เริ่ม อยากถีบมึงนะ ยาย
อะไรพี่
ฝากอยู่อันหน่อยนะ
พี่แก้วจะไปไหนเนี่ย
รับกุ้งน้ำมาเลยดิ ป่านนี้โรงเรียนเลิกแล้ว มึงก็เหมือนกันนี่หวาน อย่าอ้อนในใจมันนะ กูแล้วกลัวจริงๆ กลัวมึงจะล่านไม่เลือกว่าใครเป็นใคร ทุย
เมียที่มีชู้ คนเขารู้กันทั่ว
ในที่สุดมึงก็กลับมาจนได้นะอีหวาน
แต่มึงเปลี่ยนไป กรุงเทพทำให้มึงเปลี่ยนไป มึงไม่รักกู ไม่รักลูกแล้วใช่ไหมอีหวาน
คุณคิดว่าคนร้ายมีจุดประสงค์อะไรเหรอครับ
ผมไม่รู้อย่ามายุ่งกับผมนะ นี่เขานักข่าวมาทำข่าวเนี่ยชื่อเสียงผมเสียหายปนปี้หมด
เออมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับเออท่านครับเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
คุณคุณอย่ามาถามผมเลย
นี่นักข่าวช่วยลงข่าวไปเลยนะบอกผู้ร้ายเนี่ยปล่อยตัวลูกสาวฉันมานะค่าตอบแทนเท่าไหร่ฉันยกให้
ทราบมากันเยอะไหมคะ
คุณนายคะคุณนายคะไม่ทราบเรื่อง
มากี่คน
เป็นไรบ้างคะ
แล้วคุณนายคิดว่าเป็นการจับตัวเป็นท่าไหร่ใช่ไหมครับ
กรณีชู้สาวเปล่าครับ
ไม่ทราบเวลากี่โมงคะ
คุณนายพอจำหน้าคนร้ายได้
คุณพัฒนาครับคุณพัฒนาครับ
ไม่ต้องมาถามผมเลยผมได้อยู่คนเดียว
ได้ครับได้ครับแต่ขอคำถามเดียวเท่านั้นครับ คุณกับคุณตวงพรตกลงเป็นสามีภรรยากันโดยพฤตินัยใช่ไหมครับ
เว้ย ออกไปเลย นี่ถ้าผมออกมาอีกทียังเจออยู่นะมีเรื่องแน่เลย
ใจเย็นนะ นี่นี่พวกคุณนะผมบอกว่าพวกคุณกลับไปก่อนดีกว่านะตอนนี้มันมันเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเรายังไม่ไม่มีข่าวอะไรจะให้ละเราได้รับทราบข่าวอะไรมาแล้วเราจะให้สัมภาษณ์อีกทีนะ กลับไปก่อนเถอะ
เขาจะขอถ่ายรูปหนึ่งนะครับ
ซ้ายนะครับซ้าย
ภควา พุทธังภควันตังอธิวาเทมิพุทธังภควันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังฆังนะมามิกราบ กราบ กราบ
เอาละจ้ะนักเรียนทุกคนกลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะแต่ดูเก็บโต๊ะ เก็บข้าวของให้เรียบร้อย แล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
โจ้เดี๋ยวก่อน ที่เธอวิ่งไล่เพื่อนทำไมอ่ะ
กุ้งนางเขารีบกลับบ้านจนลืมกระเป๋าหนังสือไว้ครับนี่ครับ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องเรียบกลับบ้านขนาดนั้นน่ะฮะ
เขากลัวแม่เขาหนีครับคุณครูแต่ผมว่าน้าหวานคงหนีไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ก็น้าแก้วเอาโซ่ล่ามไว้นะสิครับ
ฮะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ควันเอ้ยควัน
อืม
มาอยู่กับเนื้อ
เดินเถอะ
กับตัว
ไง
เมื่อใกล้ผัว
มีที่ลงดีๆก็ไม่ลง ลงให้ก็กระโดดลงอืม
น้องยื มเมื่อขมาน
อืม อืม หมาไหนมันเห่าวะดังลั่นไปหมดเลย
ไม่สร้างสรรค์เลยนะนะเป้าปากเงี้ยโอ้โห
อืม ก็กล้าได้ยินเสียงหมาหอนอยู่อ่ะอืม
อ่ะ
หิวไหมล่ะ
กินแล้วดิ
เน่ กินกินก็ไปเถอะวะน้องหวาน เอ็งไม่ได้กินแล้วน้องหลายวันแล้วนะ
โอ้โห
ฉันกินไม่ลงหรอก
นี่ นางหวาน ไอ้คงจะโดนไอ้แก้วซ้อมหนักหน้าดูสิวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้แก้วอะมันหายโมโหเมื่อไหร่นะเอ็งก็ด่ามันเหมือนเดิมสิเอ็งมันได้ชื่ออยู่แล้วนี่ว่าว่าอีหวานปากหมาฮะไอ้แก้วมันไปไม่ได้ไปกินน้ำหรอกเอ็งด่าคืนเลยมันหายโมโหด่าเลย
ยุเขาอีก
นั้นนั้นคุณป้าช่วยฉันด้วยนะคะ
ฮะ อะไรนะ
คุณป้าช่วยฉันด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ อยู่ๆมึงนึกยังไงวะมาเรียกคุณป้าปกติเอ็งเรียกเขาป้าเฉยๆนี่หว่าแม่มีขามีขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนี้อีกนะเดี๋ยวเหามันจะกินกระบาลป้าเว้ย
นี่แม่ ตอนนี้อีหวานมันจำอะไรได้ซะที่ไหนล่ะ
เฮ้ยเป็นอย่างไปได้ยังไงยังไม่ทันแก่เลยเอ็งจะหลงหลงลืมลืมได้ยังไงวะฮะ นี่นี่ถามจริงเอ็งจำข้าได้ไหมข้าชื่ออะไร
ฉัน ฉันฉันไม่รู้จักคุณป้าจริงๆนะคะ
อู้อีกแล้วโอ้ยโอ้เดี๋ยวหากินหัวกูอีก นี่ถามจริงๆแล้วเอ็งรู้จักอีแป้นไหมอีแป้นลูกข้าเพื่อนเองอะ
ฉันฉันไม่ไม่รู้จักใครทั้งนั้นน่ะ
เห็นไหมแม่
คุณป้าคะฉันน่ะไม่ได้ชื่อหวานนะเชื่อฉันบ้างสิคะ
โอ้โห สมน้ำหน้าที่มึงโดนมือโดนตีนไอ้แก้วมันคุณคะคุณขาโอ้ยเบื่อ
ฉันจะทำยังไงล่ะ
แน่ เอ็งจะทำปากเก่งใจแข็งไปไหนแล้ววะนางหวาน เดี๋ยวเอ็งก็เจออานหรอก เฮ้อ ยิ่งแก้วก็ยิ่งหงุดหงิดงุ่นง่านมาตั้งหลายเดือนแล้วนะเว้ย แหมเขาพาไปเที่ยวกี่ตัวก็ไม่ยอมไปอ่ะ สงสัยคืนนี้ คืนนี้แหละนางหวานเอ้ย
คุณป้าคะคุณป้าช่วยฉันด้วยนะคะ คุณ คุณ ช่วยฉันด้วยนะคะ อย่าให้เขาทำอะไรฉันนะ
นางรอด้วยนะ นางรอด้วย โอ๊ยหยุด อุ๊ยพ่อ
อ๋อลุงนาง
พ่อมานั่งทำไมตรงนี้
ก็ กะว่าจะไปรับเองที่โรงเรียนน่ะนะ พอดีนึกขึ้นได้ว่ากินเหล้าก็เลย มันไม่ควรจะเข้าไป เลยนั่งรอตรงเนี้ย
เฮ้ยก็เลยหลับสบายใช่ไหมล่ะ เนี่ยถ้ากุ้งนางเขาไม่เจอนะ สองคนนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้ว เออใช่กุ้งนางนี่ กระเป๋าขอบใจนะจ้อที่เอากระเป๋ามาให้ พ่อจ๋าแล้วแม่อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่บ้านนะสิ เองไม่ต้องกลัวนะ ว่าแม่เองจะหนีไปไหนอีก พอเอาโซ่ล่ามมันไว้ละ ไป กลับบ้าน
แม่
มึงเอาไปนะกุ้ง
ทำไมล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวสิเนียจังไรจะติดตัวมึงอะเด็ก
กุ้งนางไม่เข้าใจ
ฮะ ไม่ได้เลวอย่างแม่มันเนี่ยถึงไม่เข้าใจ กินข้าวหึงละ ไม่รู้จะล้างกี่น้ำให้จะหมด
พี่แก้วฉันเอาลูกกุญแจมาคืนให้อ่ะฉันขี้เกียจเฝ้าแล้วล่ะ
เออ เอาใจเองไว้แม่ เฮ้ย คืนนี้ฝากนางกุ้งมานอนคืนได้ไหมวะ
กุ้งนางจะนอนกับแม่
บอกแล้วไงยังนอนกับแม่ไม่ได้ เด็ก
แล้วพ่อจะพาแม่ไปไหนละจ๊ะ
พาไปไหนอ่ะ พาไปล้างเสนียดจังไรให้กินข้าวมันหมดไปอะเด็ ลุก
ถ้าจะทรมานฉันก็ฆ่าฉันให้ตายสิ
เดี๋ยวกูฆ่าเลยฮะกระบิดกระบวนมากนะ กูฆ่ามึงแน่ละ
พ่ออย่าตีแม่อีกนะจ๊ะ แม่จ๋า อย่าดื้อกับพ่อนะจ๊ะ กุ้งนางไม่อยากเห็นแม่ถูกพ่อตี
หนู ฉันไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรฮะ
เออ ใช่ใช่
ปากแข็ง แล้วยังจะใจดำกับลูกมึงอีก มาดิ
อะไร
ลูก
อ้ายเจ็บเลย
เร็ว ลุกขึ้น เร็วดิเว้ย
แม่ แม่
มาดิ
แม่จ๋า
ปล่อยนะมึง
แม่
กุ้งนาง อยู่กับน้าแป้นเถอะนะ เดี๋ยวพ่อเองก็พาแม่เองกลับมาแล้วล่ะนะ
กุ้งนางสงสารแม่กุ้งนางรักแม่
รู้ไหม อืม อืม